ครับก็กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี มิตรรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ ก็มากันเฉียกเช่นเคยครับกับการวิเคราะห์อาจารย์ชอบหลังชั่งครับศึกมวยมันวันศุกร์ครับวันเดย์ ศุกร์ที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับโดยการสนับสนุนของ บี พี เอส สองเก้า ดอท คอม ครับ แอดไปก่อนนะครับ แอด บี พี เอส สองเก้า นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับกดไปที่ลิงก์เลยนะครับนะกดไปที่ลิงก์เลย นะ เจ้านายเดิมเลยนะครับน่าจะเปลี่ยนชื่อเฉยๆนะครับเปลี่ยนชื่อเว็บเฉยๆนะครับก็คือ S I B P S สองเก้า นะครับ โอ้โหยังกับรถไฟฟ้าครับจวดจ้าดครับอ่ะ แอดไปเลยนะครับอย่าลืมแอดนำหน้าแล้วกัน คู่แรกแหกหมานครับ ร้อยช่วงสิบแปดนาฬิกานะ คู่แรกนี่ก็เป็นการพบกันระหว่างมังกรเหล็กกับขุนไกรนะครับร้อยปอนด์ร้อนวิชานะครับ ร้อยปอนด์นี่ก็อยู่ไม่เกินสี่สิบกว่ากิโลเนาะ มังกรเหล็ก เปิ้ลนครนะครับ เป็นเด็กนครศรีนะครับอ่าหรือว่ามังกรเหล็กหนุ่มบางสวรรค์นะครับมวยเข่าเปิดเกมเดินหน้าคว้าตี นะครับปลายมั่นคงลายนี้ ล่าสุดล่าสุดนี่ชนะ ที เค โอ ปลายฟ้าสอแสงไทย โอ้โหสดเหลือหลายครับไอ้มังกรเหล็กลายนี้ ส่วนคู่ชกนะครับเมื่อเช้านี้มาเกินจุดสามครับขุนไกรไกรศิลภพบ็อกซิ่ง ยิมนะครับหรือว่าขุนไกรบุรพาสเตชันนั่นแหละนะครับเด็กช้างเศร้า ล่าสุดแพ้หนึ่งอุบลอึ่งอุบลไอ้หนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับ จัดไปครับมังกรเหล็กนะครับมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับสดเหลือหลายครับโอ้โห แก่งเก่งเหลือเกินลายนี้นะมังกรเหล็กลายนี้นะ เคยเห็นครับโอ้โหแวบเลยเงาแวบนะลายนี้นะจัดไป มาต่อกันคู่ที่สอง คู่ที่สองนี่เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเดินชนอาหยงยิมนะครับพบกับเจ้าพันชัย เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด ครับเป็นการแก้มือนะ วันนั้นก็เดินชนชนะมา ชนะที่รู้สึกจะที่นี่แหละนะครับ เจ้าเดินชนนี่หรือว่าเจ้ามเหศักดิ์ลูกเจ้าแม่ไซทอง มวยซ้ายบุรีรัมย์นะครับสูงยาวคว้าเข่าแหลมแทงเก็บลายเนี้ย ส่วนเจ้าพัน เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด หรือว่าพัน โรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับ เป็นมวยขวาเด็กสุรินทร์ เขาพันดุลายนี้ก็นะครับล่าสุดแพ้โชคอันโชคนำทรัพย์สอธนาเพชรนะครับ แม้วันนั้นนะครับรูปเกมการชกนะครับผมว่าเจ้าพันมันจะข้ามมาอยู่แล้วนะ เออมันมวยเตี้ยกว่ามันเข้าไปตีเข่ามันจะไปสู้มวยเข่าสูงๆอย่างเจ้ามเหศักดิ์ลูกเจ้าแม่ไส้ทองหรือว่าโดนชนได้เลย นะ อ่ะหัวเคยขามาเคยฉี่ครับเดินชนนายงยิมยังไงก็ต้องมีราคาแต่งตัวออกทุน จัดไป มาต่อคู่สาม เจ้าแสนซนเอราวัณครับรู้สึกจะไกลสุดด้วยซ้ำวันนี้นะ หนึ่งจุดสอง นะ หนึ่งจุดสอง ปอนด์เนี่ยก็ครึ่งกิโลพอดี ปล่อยตัวสิบ สิบเกือบทุ่มโอ้ยไม่มีปัญหาหรอก เรื่องน้ำหนักช่อง ทู โฟร์ ยู บอกได้เลยว่าโยนถิ่มไม่มีปัญหา แสนซนเอราวัณเนี่ยนะหรือว่าแสนซนสิทธิ์หนึ่งอุบลนะครับเด็กสงขลามวยฝีมือครบเครื่องนะครับ ล่าสุดเอียดอาร์ตกันเลยกับดอนชิงหมอเบสกมลาหรือว่าดอนชิงเกียรติดี เอ่อวันนี้ดอนชิงก็ต่อยด้วยนะครับ ส่วนคู่ต่อกรครับ โดโด มอราชภัฏจอมบึงครับเกินไป ศูนย์จุดสาม นะครับหรือว่าโดโดลูกโคกลักนะครับมวยซ้าย สูงยาวนะครับครบเครื่องค้ำแทงดีลายนี้นะ แพ้ดอนชิงมาทั้งหมดเนี่ย ทั้งคู่แพ้ดอนชิงมาหมดแต่ว่าเจ้าแสนสนนี่แพ้เอียดอาร์ตนะ คู่นี้ก็ชอบที่แสนสนนะ ชอบที่แสนสนเอราวัณครับ มาต่อกันคู่สี่คู่เอกนะครับดอนชิงไก่ป่าพอวิเศษยิมครับพบดอนชิงหมอเบสกบรา อ่าร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับมวยรอบ ซี พี นะที่ผมพูดมาเนี่ยนะ ไอ้แสนสนก็มวยรอบ ซี พี เหมือนกันร้อยยี่สิบหกนะ ซี พี ซี พี เอฟ เงินล้านนะครับนอกนั้นก็มวยประกอบฉากไอ้มวยประกอบรายการนะครับ เจ้าเจ้าไก่ป่าพอวิเศษยิมนะครับหรือว่าสิบสามเหรียญพาวเวอร์เสน่ห์ลักทัวร์นะครับมวยเข่าเปิดเกมเด็กขอนแก่น ล่าสุดชนะเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับส่วนดอนชิงหมอเบสกมรา อ่าหมอเบสกมราสิงห์มาวินโยธารักมวยไทย เขาล้วนๆหมอนี้นะล่าสุดชนะแสนสนเอราวัณ จัดไปครับบักไก่ป่า ไก่ป่าพอวิเศษยิมครับ อืมเมื่อวานนี้เจ้าอะไร ยอดกล้าพอวิเศษยิมแพ้ไปตัวหนึ่งวันนี้ไก่ป่าเมาคืนแน่ ทีมงานผู้จัดจัดไปเชื่อผม อ่ะ ก่อนจะไปถึงมวยดีดอีทเอาข้อเด็ดเมื่อวานนี้ก็กินกล่อมนะครับนะเพชรโทก็ชนะไปมวยดีดอีทตัวเดียวหนึ่งเดียวในวันนั้นเมื่อวานนี้นะครับก็อร่อยดี เมื่อวานรู้สึกจะแพ้ตัวเดียวด้วยแพ้คู่แรกเจ้าธันวานะครับก็ราคาก็มาเสมอนะ จากราคามาลองสี่สามหนึ่งสี่หนึ่งก็มามันเป็นราคาเสมอได้ ใครเล่นเสียก็เลิกไปเล่นหาไปเล่นอย่างอื่นนะครับ ไปเล่นนู่นแหละไป ถนัดทางไหนก็ไปทางนั้นแหละไม่เล่นก็ดีที่สุดอืม เล่นมวยเมื่อวานเสียเงินนะนอกจากคนโลภเนี่ยแหละความโลภครอบงำความชีพหายก็มาเยือน นะครับ อ่าโดยการสนับสนุนของ บี พี เอส นะครับ สองเก้านะครับจวดจ้าดนะครับเหาะเหินเดินอากาศนะครับการเงินมั่นคงถาวรแน่นอนครับ แอดไปก่อนนะอย่าลืมแอดนำหน้านะครับอ่าอย่าลืมแอดนำหน้านะครับอ่าอย่าลืมแอดแล้วกันแอด บี พี เอส สองเก้า นะครับ .com นะครับ ลิงก์ผมอยู่วางอยู่ในคลิปนะครับนะวางอยู่ใต้คลิปนะครับจัดการเลยนะครับ วางอยู่ใต้คลิปนั่นแหละ เอาไปสองตัวครับวันนี้วันนี้เมื่อวันวันวันนี้ยาม นะครับคู่แรกจัดไปครับมังกรเหล็กเบิ้ลนครนะหรือว่ามังกรเหล็กหนุ่มบางสวรรค์ครับคู่แรกจัดหนักจัดเต็มครับ เผลอๆน็อกเผลอๆถึงน็อกครับ มังกรเหล็กอาจจะน็อกขุนไก่ ไกรศิริภพบ็อกซิ่งได้นะครับ จัดหนักจัดเต็มครับมังกรเหล็กเบิ้ลนครหรือว่ามังกรเหล็กหนุ่มบางสวรรค์เด็กนครศรีนะครับจัดไปสดเหลือหลายคู่แรกแหกมัน และตัวที่สองวันนี้นะครับที่จะเป็นทีเด็ดของผมได้ก็คงจะหนีเจ้านี่ไปไม่ได้แล้วครับบักไก่ต้มครับไก่ปลาครับ ไก่ปลาพอวิเศษยิมครับ จัดไปครับไก่ปลาพอวิเศษยิม อ่า มั่นใจครับไก่ปลา ถ้าแพ้ก็เป็นไก่ต้มไม่แพ้ครับวันนี้เมื่อวานนี้แพ้มาแล้ว ไอ้ยอดกล้าทำพิษมาแล้ววันนี้ไก่ปลา ทำอีกตัวก็เลิกชาติเลย จบข่าว <laughs> อ่ะ แค่นี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดแหละอยู่หน้าตู้ก็อย่าชะล่าใจแล้วก็อย่านั่นนะครับ หมัดมวยมีไปอะไรเป็นไปได้หมดแหละนะ อ่าแล้วฝากไว้ด้วยนะ นายเดิมแหละแต่ว่าเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ บี พี เอส สองเก้านะครับแอดไปก่อนมีแอดนำหน้านะครับ ชื่อเพราะครับยังรถไฟฟ้าเหาะจวดจาดเงินการเงินแน่นอนครับจัดไป อ่ะ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ